สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatbaนะฮะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะฮะสำหรับ FIFA Mobile วันนี้จะมาแนะนำนักเตะนะครับทุกตำแหน่งเลยที่มีราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านนะฮะเหมาะสำหรับสายฟรีผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีใครกันบ้างนะครับผมก็จัดเตรียมมาหมดแล้วสำหรับใครที่หาตำแหน่งไหนอยู่นะฮะก็มาดูกันอ่ะตัวแรกนะฮะที่เราจะมาดูนะฮะตัวที่ถูกที่สุดณตอนนี้วันที่ สิบแปด กุมภานะครับ นะ ราคาจะอ้างอิงวันที่ สิบแปด นะครับอ่ะมาดูตัวแรกครับก็คือเดวิดครับเดวิดเนี่ยข้อดีเลยนะฮะมีความถนัดสองเท้าครับยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะมีทักษะ skill move เนี่ยมีแค่สามดาวเท่านั้นนะครับส่วนส่วนสูงเนี่ยก็สูงพอประมาณนะไม่ได้สูงมากนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนั้นนะครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งครับวิลาโควิดนะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะก็มาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยก็คือสามดาวเหมือนกันแต่ว่าที่จุดเด่นเลยคือตัวสูงครับตัวสูงและยิงแรงด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวสูงมากๆหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเลยทีเดียวนะฮะเป็นตัวที่เหมาะกับหน้าเป้าเอาไว้มงนั่นเองนะฮะโอเคต่อไปฮะตัวนี้ยอดนิยมมากๆนะฮะเดียโก้โจต้านะฮะสำหรับสาวกลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องมีแน่นอนถนัดสองเท้าและ skill move นะฮะสี่ดาวนะครับผมตัวนี้น่าสนใจมากใช้ได้ยาวๆเลยถ้าเราอัพเลเวลมันหน่อยนะให้เป็นสักเลเวลแปดสิบแปดนะครับก็ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยสองเท้านะฮะต่อไปฮะเป็นมาร์ติเนส ปี ที วาย นะฮะตัวนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ มี skill move ที่สี่ดาวด้วยนะฮะสำหรับใครที่ใช้ skill move เก่งๆเนี่ยก็จะเล่นได้ดีมากๆนะฮะสำหรับตัวนี้ตัวนี้ก็ความสูงเนี่ยพอประมาณนะฮะพอที่จะหม่งได้แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะฮะก็เป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับเป็นหน้าต่ำนั่นเองแต่ข้อเสียก็คือ skill move สามดาวนะก็อาจจะไม่เหมาะกับหน้าเป้าสักเท่าไหร่เผื่อจะเล่นท่าอะไรเงี้ยมันจะลำบากนะครับแต่ว่าจะมีความสูงอยู่นะสำหรับมุลเลอร์นะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นเฟอร์เคียนะฮะที่ยอดนิยมเหมือนกันแต่มันจะมีอีกปีหนึ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือปี ที วาย นะครับปีนี้ก็อาจจะ drop มาหน่อยแต่ ปี ที วาย เขาจะโหดกว่านี้แต่ว่าราคามันจะเกินล้านนะครับอันนี้เรามาในคอนเซปต์ไม่เกินล้านแต่ว่า skill move เขาเนี่ยก็ยังสี่ดาวนะครับยังไงก็ยังแนะนำอยู่นะครับผมต่อไปฮะก็เป็นเบนเซม่านะฮะเบนเซม่าเบนเซม่านี่ยอดนิยมอยู่แล้วฮะ skill move สี่ดาวครับแล้วก็มีความสูงด้วยนะครับยืนได้ทั้งหน้าต่ำและหน้าเป้าแล้วก็มีอีกสองตัวนะฮะสองตัวที่เข้ามาใหม่เลยสำหรับวันนี้นะสำหรับวันที่สิบแปดนะครับเข้ามาใหม่เลย ก็คือลัสพาโดรีนะฮะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับอ่านชื่อยังไง ตัวนี้เนี่ยที่แนะนำก็คือถนัดสองเท้าและ skill move อีกสี่ดาวนะครับ และยังมีความสูงที่พลิ้วไหวแต่ว่าไม่สูงนะครับ ก็คือตัวเล็กนะครับ แต่ว่าสาย สอง เท้ากับ skill move สี่ดาวนี่ผมถือว่าสุดยอดนะ แต่ราคาณตอนนี้อาจจะ หนึ่ง ล้านนะครับ ก็อนาคตอาจจะลงกว่านี้ เพราะว่า stat เขาไม่ได้สูงนะ แปดสิบห้า เท่านั้นนะ แต่ก็เอามาแนะนำให้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นหน้าต่ำนะเดโทมัสนะครับเดโทมัสถ้าอ่านชื่อผิดก็เหมือนเดิมคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็ skill move สี่ดาวนะที่เอามาเพราะว่า skill move สี่ดาวเนี่ยมีประโยชน์มาก ๆสำหรับ FIFA Mobile นะฮะตำแหน่งต่อไปเป็นกลางรุกแล้วกันนะฮะ ซี เอ เอ็ม นะฮะก็มีไม่กี่ตัวนะครับที่ราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านนะครับอ่ะตัวแรกเลยก็เป็นเบเนโดซินวาครับเบเนโดซินวาก็จะมี skill move สี่ดาวนะครับ ตัวของมันเองเนี่ยก็พลิ้วไหวอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ก็แนะนำนะครับ stat แปดสิบหก ต่อไปก็เป็นมุลเลอร์ครับ อันนี้เป็นมุลเลอร์ปีแดงนะฮะกลางรุกนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับหน้าต่ำหรือว่าหน้าเป้านะฮะปีแดงเนี่ยก็ต้องเป็นกลางรุกนะครับ แต่ถ้าเน้นหน้าเป้าหรือว่าหน้าต่ำเนี่ยไปเป็น ที วาย นะครับที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้ แล้วก็มาตัวต่อไปฮะแดนนี่โอโมฮะนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยผมใช้อยู่ด้วยนะฮะเป็น skill move สี่ดาวนะครับแล้วก็ถนัดซ้ายขวา สี่ ห้า นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อาจจะดูบางนะฮะเวลาไปเล่นเนี่ยอาจจะดูบางดูไม่สูงนะครับ แต่ว่าลูกปั่นลูกอะไรเนี่ยใช้ได้เลยครับ โอเคนะ ต่อไปก็เป็นอันเดอร์สันเทเลสกานะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ เพราะว่า skill move อีก สี่ ดาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตัวที่สูงแล้วก็บางหน่อยนะครับ อารมณ์เหมือนโซกราเตส icon ประมาณนั้นนะครับผม ตัวต่อไปที่จะแนะนำ ซี เอ เอ็ม นะครับลูคัสปาเตต้านะฮะปาเกต้านะครับผมโอเคมา ก็สำหรับตัวนี้ก็ skill move สี่ ดาวฮะที่แนะนำเพราะว่า สี่ ดาวเลยแล้วก็ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านนะครับ เป็นตัวที่สูงพอประมาณด้วยสามารถเบียดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ต่อไปตัวสุดท้ายครับโฟลิสันเฟียสนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกอีกไหมนะฮะแต่น่าจะถูกอยู่นะฮะ มาฮะ skill move สี่ ดาวครับตัวนี้ตัวนี้เป็นม้ามืดนะสำหรับตัวนี้สำหรับผมเนี่ยม้ามืดมากๆ แต่ตัวมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ผมว่ามันพลิ้วพอสมควรเลยสำหรับใครที่เล่นท่าเก่งๆนะครับ แนะนำเลยตำแหน่งต่อไปจะเป็นเอ่อ อาร์ เอ็ม และก็ แอล เอ็ม หรือว่าปีกซ้ายปีกขวานั่นเองนะฮะก็ไม่มีไม่กี่ตัวเลย เพราะว่ามันยังมีไม่เยอะนะสำหรับปีกซ้ายปีกขวานะครับผมเอามาเป็นปีกขวาก่อนก็เป็นซานโชฮะเด็กแมนยูเด็กผีเนี่ยจะรู้จักอยู่แล้ว skill move เนี่ยโอ้โหห้าดาวฮะแนะนำเลยตัวนี้นะครับ อาจจะต่างกับตัวจริงนิดนึงนะฮะแต่ในเกมเนี่ยเก่งแน่นอนนะฮะแนะนำเลยมาจัดไปต่อไปครับเป็นซานิเนโรนะฮะคือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปีกที่สูงใหญ่นะฮะสามารถเบียดได้นะครับ แต่ว่า skill move ของเขาเนี่ยเป็นข้อเสียเลยก็คือมีแค่ สาม ดาวเท่านั้น แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เล่นท่าอะไรก็เอามาใช้ได้ฮะเอาไว้เบียดได้อยู่นะครับ เพราะว่าราคามันไม่สูงด้วย ห้าแสนหกหมื่น นะครับ ต่อไปครับเป็นปีกซ้ายแล้วกัน ตัวที่แนะนำเลยคือคอสติกนะครับ เป็นตัวที่ ราคาถูกมากๆ อาจจะมีข้อเสียคือ skill move สาม ดาวนะฮะ แล้วก็เท้าขวาเนี่ยถนัดแค่ สอง นะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ถามว่าที่แนะนำเพราะว่าได้ประหยัดงบนะครับสำหรับตัวนี้นะอ่าลุยส์ดิอาสนะครับของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ stat อาจจะดูไม่เยอะนะ แต่ว่าโหดมากๆ เพราะว่ามี skill move ที่ สี่ ดาวนะครับนะตัวนี้ก็สูงพอประมาณด้วยนะครับ แนะนำนะครับโอเคครับ เรามาอยู่กับตำแหน่งต่อไปก็คือ ซี เอ็ม และ ซี ดี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำกันตั้งแต่ stat ล่างสุดไปบนสุดนะครับ ก็คือเป็นลูก้าโมดิสนะครับ ตัวนี้ก็เรื่องการยิงเนี่ยคมแน่นอน แล้วก็มี skill move ที่ สี่ ดาวด้วยนะครับ ถนัดทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็มาที่กอเลสกาครับ ตัวนี้ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่สูงนะฮะ เอาไว้หม่งได้สกัดได้ดีตัวใหญ่นะครับผมแนะนำเลย แล้วก็ต่อไปเป็นโทนี่โครสนะครับ โทนี่โครสเนี่ยเอาไว้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เน้นยิงนะครับ เป็นตัวที่ทำประตูได้ดีมากๆ เพราะว่าถนัดทั้งซ้ายทั้งขวา ห้าห้า เลยนะครับ อาจจะไม่ได้มี skill move ที่ สี่ ดาวนะครับ ก็แอบเสียดายเหมือนกัน แต่ก็โอเคนะสำหรับ stat แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นกลางรับนะฮะโลคาเตลลี่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมเหมือนกันนะ เอาไว้เล่นกลางรับโดยเฉพาะนะครับ ถามว่าเล่น ซี เอ็ม ได้ไหมได้นะฮะ แต่ว่าเหมาะกับกลางรับมากกว่านะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นเดแคนไลท์นะฮะ ตัวนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันสำหรับใครที่ทำ full พรีเมียร์ลีกหรือว่า full อังกฤษนะครับ ก็แนะนำอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีความสูงที่โดดเด่นมาก แต่ก็เอามาเล่นได้นะฮะ ต่อไปก็คาเซเมโร่ก็เหมือนกันฮะ คาเซเมโร่ก็ไม่ต่างกับดีแคนไลท์เลยนะครับ แต่แค่ stat มันเยอะกว่านะฮะ เป็น แปดสิบเก้า เลยนะ stat มันสูงมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ใครที่จะเอามาเสริมเป็นพลังสูงๆเนี่ยก็ได้นะ อัพเลเวลห้าเลเวลเนี่ยก็จะเป็น stat เก้าสิบ เป็นการ์ดม่วงไปเลยนะฮะ ลองดู สุดท้ายครับก็คือกิมมิชนะครับ ตัวนี้ก็เอ่ออาจจะตัวเล็กหน่อยสไตล์กองเต้นะฮะ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้สบายนะฮะ อัพไปเลเวลห้าเนี่ยก็จะเพิ่ม โอ วี อาร์ มาอีกหนึ่งใช่ไหมก็เป็น เก้าสิบ การ์ดม่วงสวยงามนะครับผม ต่อไปเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันยังแจกอาโนหรือเปล่านะ ถ้าแจกอาโนก็เล่นอันนั้นไปนะครับผม แต่ถ้าใครที่เข้ามาแล้วแล้วมันไม่ได้แจกแล้วนะฮะ ก็แนะนำว่าเป็นอาโนนะ ในราคา สี่แสนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเจ้าคอนเซโลนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นแมนซีนะครับผมก็มีไม่กี่ตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวานะตอนนี้นะฮะ ราคาที่ไม่เกินล้านนะฮะ มันจะมีน้อยมากๆ ส่วนแบ็กซ้ายนะฮะ แบ็กซ้ายก็จะเป็นเมนเดสฮะนูโน่เมนเดสนะฮะ ตัวนี้ใช้ดีอยู่นะครับผมไม่แพงด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นอัลบาครับผม แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็คือมีให้เลือกไม่เยอะนะฮะ ก็มีประมาณนี้แหละที่แนะนำที่เอามาเล่นได้นะครับผม ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลังนะฮะ แนะนำเลยนะ ถ้าใครแบบว่ามีงบอยู่ประมาณ แปดแสน ก็แนะนำเป็นมากิยอสทีเดียวจบนะครับผม เพราะว่า stat มันเยอะนะฮะ แปดสิบเจ็ด เนี่ย หรือไม่ก็ โฟฟาน่านะครับ พูเมลนะฮะ ลาป็อกนะครับ แล้วก็เคเอลินี่นะครับ อันนี้ stat เป็น แปดสิบหก เนาะ แล้วก็กูริบารี่ฮะเล่นได้นะครับ ที่ผมคัดมานี่ก็คือไปเล่นใน game ได้ไปเล่น rank เนี่ยมันสู้ได้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยโบยาต้าครับ เป็นตัวที่แนะนำมากๆนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าราคามันจะขึ้นไปกว่านี้หรือเปล่านะณตอนนี้วันที่ สิบแปด ที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่ถึงล้านนะครับ มันมีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เลยนะ ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ stat แปดสิบเจ็ด ด้วย ถือว่ามาแทนมากิยอสดีกว่าเยอะมากๆนะฮะ ตอนนี้มันก็ถูกอยู่นะ แต่ถ้ามันแพงขึ้นมาก็เกินงบแน่นอนนะครับผม มาตำแหน่งสุดท้ายก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ มีไม่กี่ตัวนะฮะสำหรับใครที่งบไม่ถึง เจ็ดแสน นะฮะ ก็แนะนำเป็นฮันดาโนวิชกับคัสเทลนะครับผม ส่วนใครถึง แปดแสน งบ แปดแสน นะฮะ แนะนำเป็นยอริสหรือว่าเชสชินี่ก็ได้นะครับผม มีแค่สองตัวเนี้ย สี่ตัวเนี้ยที่จะจับต้องได้สำหรับไม่เกินล้านนะและนี่ก็คือนักเตะทั้งหมดที่ราคาไม่เกินล้านสำหรับสายฟรีและใครที่เล่นใหม่ด้วยนะครับผม ถ้าตัวไหนมีที่ผมตกหล่นไปสามารถแนะนำคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเลยนะฮะ คอมเมนต์มาเลยตัวไหนที่ใครอยากจะแนะนำเสริมนะคะ เอาราคาที่ไม่เกินล้านก่อนนะ เพราะว่าราคาที่เกินล้านเดี๋ยวเรามาอีกคลิปหนึ่งแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับบาย